กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็วันนี้เรามาดูเจ้าตัว4ประตูสีบรอนซ์เงินกันบ้างนะ4ประตูเนี่ยมีสีขาวสีบรอนซ์เงินสีเทา นะครับมีให้เลือก2เกียร์เกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับไม่มีเครื่อง 3,000 นะครับไม่มีเครื่อง 3,000 มีแต่ 2.2 เท่านั้นนะครับซึ่ง4ประตูก็ยังดีที่ยังมี3สีแต่ว่ารถแคปตอนนี้จะมีแค่2สีคือสีขาวกับสีเทานะครับนี่เลยด้านหน้าของเขาต้องบอกว่าเป็นสีที่มีความอมตะครับ ต่อให้เวลาผ่านไปรถเขาก็ยังดูใหม่ด้วยสีบรอนซ์เงินนะต้องบอกแบบนี้เลยนะครับกระจังหน้าสีดำตัดสีเทาโลโก้อีซูซุโครเมียมแล้วก็ โคมไฟหน้าเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับมีช่องสามารถติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะนี่ทรงรถครับคันนี้นะครับโหลด จัดทรงใส่แม็กใส่ยางสเต็ปเน้นใช้งานขับสบายๆไม่ต้องรูดหลุมเยอะ นะครับเขาเรียกว่าอะไรเวลาแบบไม่ใช่ไม่ต้องรูดหลุมเยอะสิคือไม่ต้องระวังเยอะเวลาที่ต้องรูดหลุมเราพูดแบบนี้นะฮะก็เป็นแม็ก TC 005 สีเทากัน นะครับแต่งสไตล์แบบ clean clean นะ clean clean สำหรับคันนี้นะครับก็เป็นแม็ก TC 005 สีเทากันนะครับเบอร์ยางของเจ้าคันนี้ก็จะเป็น 235/50 ขอบ 18 นะครับเพราะว่าลูกค้าอยากได้ยางหนาแต่ไม่อยากได้255เพราะว่ามันจะดูตรงเนี้ยมันจะอมล้อเยอะเกินไปเหมือนยางมันจะยื่นจากตัวล้อเยอะลูกค้าก็เลยให้ใส่เป็น235นะครับนี่235/50 ขอบ 18น็อตดำ ฝาปิดตรงกลางสีดำ นี่ ใส่ปลอกกันสั่นเรียบร้อยแล้วนะแต่อย่างที่บอกครับลูกค้าไม่ใส่ครอบเบรกนะครับแต่งสไตล์ clean เนาะนี่โหลดหน้า1นิ้วครึ่งนะครับสำหรับคันนี้โหลดล่า1นิ้วครึ่งก็จะระยะห่างประมาณ1ฝ่ามือเซลต้นประมาณนี้ นะครับก็ต้องบอกว่าออกมาสวยงามถ้าท่านใดไม่อยากได้ซิ่งมากนะครับแต่งประมาณนี้ก็กำลังสวยกำลังใช้งานเนาะล้อด้านหลังด้านหน้าเป็นล้อสเปคเดียวกัน นะครับขนาดยางเท่ากันแม็กกว้าง 8.5 เท่ากันนะครับด้านหลังเนี่ย เขาจะให้แหนบมา3แผ่นจากโรงงานอยู่แล้วนะครับก็ใส่กล่องโหลดเข้าไปครับคันนี้เป็นโหลดหลัง3นิ้วนะโช้คเดิม นะครับ แหนบ3แผ่นนะครับไม่มีการดัดแหนบแต่อย่างใดสำหรับคันนี้เพราะว่าโหลดแค่3นิ้วใช้กล่องอย่างเดียวจบเลยสำหรับ3นิ้วเนาะ นี่ไฟท้ายนะครับฮาโลเจนมือเปิดสีดำและหลายท่านชอบ3เซลต้นว่าเซลต้น มือเปิดเขาเนี่ยเขาเป็นตัวไข การขโมยไหมไม่ใช่นะยังไม่ใช่นะอนาคตเนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าจะทำมาหรือเปล่าซึ่งเราเห็น เขาเรียกว่าอะไรลูกค้าขอมาหลายปีแล้วนะครับว่าปีหน้าต้องมาปีหน้าต้องมานะตอนนี้ยังไม่มานะครับนะแต่ว่าสำหรับตัว S ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องไฟท้ายนะครับที่จะหายเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เปลี่ยนแต่ผมว่ายุคหลังๆก็ไม่ค่อยหายแล้วนะเห็นเงียบๆอยู่นะครับผมต้องบอกอย่างนี้ นะครับ ติดฟิล์มรอบคัน 60% บานหน้า 40% นะครับก็เน้นใช้งานกลางคืนไม่มืดมากกำลังขับดีสบายตานะครับสำหรับเบอร์ฟิล์มเจ้าเบอร์นี้นะครับ ใส่ตัวครอบมือเปิดโครเมียมมาให้เรียบร้อยจากโรงงานนะครับเพราะจริงๆเขาเป็นสีดำ ก็ใส่ตัวครอบให้ดูสวยขึ้น นะครับใส่เรียบร้อยนะ นี่ทรงนี้ก็หน้าหลังเท่ากันนะครับใครที่ไม่ชอบตูดโด่งนะครับหน้านิ้วครึ่งหลัง3นะครับอารมณ์ประมาณว่าให้หลังอะมากกว่าหน้าประมาณนิ้วครึ่ง ประมาณนี้ก็จะออกมาประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับภายในของเกรดตัว S เนี่ยนะครับต้องบอกว่า พื้นฐานเนี่ยเข้ามาครบแล้วนะ นี่กุญแจรีโมทนะครับวันรับรถมีให้2ดอกนะครับหรือ2อันหรือ2ชุด นะครับเนี่ยก็คือมีให้2ดอกอันนี้แหละ นะครับผมแล้วก็ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับเซ็นทรัลล็อกปรับมองข้างไฟฟ้านะครับมีที่วางน้ำขวดลิตรได้นะครับวางขวดลิตรได้เลยเนาะแล้วก็แผงประตูนะครับที่เท้าแขนตรงนี้เป็นวัสดุบุนุ่มเป็นผ้านะครับเป็นผ้านะ พวงมาลัยหุ้มยูริเทนครับแต่ต้องบอกว่าถึงจะไม่ใช่หนังแต่จับแล้วกระชับมือ นะครับ มีวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยได้นะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้นะครับแล้วก็ตัวหน้าจอนะครับพร้อมกล้องถอย นะครับหน้าจอพร้อมกล้องถอยนี่เดี๋ยวต้นเข้าเกียร์ให้ดูครับ นี่ก็จะมีเส้นกะระยะให้นะครับเขียวปลอดภัยเหลืองระวังแดงก็ ใกล้ตัวรถมากขึ้นหรืออันตรายนั่นเองนะครับแอร์เป็นปุ่มหมุนทั้งหมดครับความเย็นพัดลมปรับทิศทางแอร์นะครับแล้วก็มีปุ่ม AC ตรงนี้สำหรับให้คอมแอร์ทำงานนะครับอย่างที่เซลต้นบอกนะครับว่าในรุ่นนี้มีให้เลือก2เกียร์ เกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้ซึ่งถ้าเกียร์ธรรมดาจะได้เป็นเกียร์6 speed หรือ6เกียร์ แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับก็จะเป็น8 speed หรือ8เกียร์นั่นเองนะครับในรุ่นนี้คันนี้ทุกอย่างจะเป็นหนังหมดไม่ว่าจะเป็นเบาะแผงประตู นะครับเบาะจะเป็นโทนสีพื้นไม่มีลวดลายเป็นผ้าสีดำนะครับซึ่งข้อดีของเบาะผ้าเนี่ยนะครับนั่งสบายนะครับนุ่มนั่งสบาย แต่ดูแลแอบยากกว่า เบาะหนังเท่านั้นเองนะครับแต่ขนาดของตัวเบาะวันนี้ถ้าท่านซื้อตัว S นะขนาดของตัวเบาะเนี่ยขนาดเดียวกันกับตัว Z ตัว ZP หรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเบาะหนังนะขนาดเท่ากันฉะนั้น อาจจะแตกต่างกันในเรื่องหุ้มหนังไม่หุ้มหนังแต่นั่งสบายไม่แพ้กันแน่นอน นะครับนี่ภายในของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เซลต้นปลดล็อกก่อน นะครับแล้วก็นี่ด้านหลังนะครับเบาะผ้าเช่นเดียวกันเกรดตัว S เนี่ย ตรงกลางเนี่ยเราจะดึงที่เท้าแขนลงมาไม่ได้นะครับเขาจะทำเป็นเบาะแบบ เป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยนะครับจะไม่ได้ทำแบ่งแยกเพื่อเอาที่เท้าแขนลงมาเนาะแล้วก็จะมีช่องใส่ของตรงนี้นะครับวางโทรศัพท์ได้นะครับแต่ตัวเบาะในเรื่องของการพับเนี่ยพนักพิงปรับลงได้ ตรงนี้นะครับเบาะนั่งพับขึ้นได้พับได้เหมือนกันนะครับกับเกรดอื่นๆนะครับนี่สำหรับ4ประตูก็จะมีเขาเรียกล็อกเด็กกันเด็กเปิดประตูเล่นนะครับนี่ลองดูครับเผื่อใครนะฮะท่านใดนะที่กำลังมองเจ้าตัว4ประตูเกรดตัว SU นะครับ มีให้เลือก3สีเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับ มีโปรโมชั่นให้นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการ ใส่แม็กแต่งนะครับให้จบทีเดียวไปเลยเพื่อให้วันออกรถเนี่ยก็คือสวยไปเลยนะครับก็ทักมาสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับเซลล์ต้นอยู่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอพิมายเนาะพร้อมดูแลครับคันนี้เตรียมออกวันพรุ่งนี้และวันที่5ธันวาวันพ่อเนาะนะครับก็เดี๋ยวส่งมอบกันในวันพรุ่งนี้อยากได้แบบไหนทักหาเซลล์ต้นได้เลยนะครับแต่งแบบไหนเราทำให้ได้หมดเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เซลล์ต้นขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ